ฉันเป็นคนใจกล้ามาตลอด แต่ฉันก็ยังกังวลเรื่องการผ่าตัดที่ใกล้เข้ามา ฉันทำถูกต้องหรือเปล่านะ จู่ๆประตูห้องพักก็เปิดออก และพยาบาลที่กำลังยิ้มก็เข้ามา ห้องผ่าตัดพร้อมแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ ถอยกลับไม่ได้แล้ว ไม่นานฉันก็จะตื่นมาเป็นคนใหม่ แต่แล้วฉันก็ต้องช็อก อะไรล่ะเนี่ย ไงฉันจูดี้ ช่องไดอารี่ส่วนตัวทำให้คุณยิ้มเสมอ ฉะนั้นโปรดติดตามแล้วก็ไลค์คลิปนี้ ทีนี้รัดเข็มขัดเลย เพราะเรื่องของฉันเหมือนกับรถไฟเหาะเลยล่ะค่ะ ฉันอยู่กับแม่ ท่านเคยเป็นนักแสดงชื่อดัง แต่ก็เลิกทำงานไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน และฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม ฉันยังจำตอนที่แฟนๆตามท่านไปทั่วได้ตอนฉันเด็กๆ ไม่น่าแปลกหรอกค่ะ ท่านสวยออก แม่ช่างสวยเป๊ะ ถูกต้องไหมจ๊ะลูกรัก แม่เฟี้ยวมากเลย กะแล้วว่าเป็นเธอน่ะ พี่สาวของแม่มาเยี่ยมแล้วก็กลายเป็นคนโปรดของฉันทันที ป้าแพตตี้คือขั้วตรงข้ามของแม่เลย ท่านขี่มอเตอร์ไซค์และเป็นสตันท์แมนหญิง อยู่กับท่านแล้วสนุกมากเลยล่ะค่ะ ว้าว สุดยอดมากเลยค่ะ เท่มากเลย แล้ววันหนึ่งฉันก็ขี่จักรยาน และพยายามเล่นท่าพิสดารเหมือนท่าน ฉันไม่รู้เลยว่าต้องใช้เวลาหลายปีกว่าท่านจะเก่งในสิ่งที่ทำไป ฉันล้มแล้วหน้าทิ่มลงกับขอบทาง อุบัติเหตุนั้นทำให้ฉันมีแผลเป็นน่าเกลียดขนาดใหญ่ แม่โทษป้าแพตตี้ไล่คุณป้าไป แล้วก็ห้ามไม่ให้คุยกับฉันอีกเลย แน่นอนว่าแม่พยายามปลอบฉัน ไม่ต้องห่วงนะจูดี้ แผลเป็นไม่น่าเกลียดเลย โชคไม่ดีนักที่พวกเด็กๆในโรงเรียนใจร้ายมาก พวกเขาคิดชื่อเล่นน่าเกลียดให้ฉันว่าแฟรงเกนสไตน์ นั่นเป็นชื่อของสัตว์ประหลาดน่าเกลียดค่ะ เผื่อคุณไม่รู้ มันทำให้ฉันไม่มั่นใจในตัวเองมากๆ และฉันก็เริ่มหลบจากเพื่อนร่วมชั้นในห้องภารโรง จนกระทั่งวันหนึ่งฉันเจอกับโอลิเวอร์ที่นั่น เขาเป็นคนที่แปลกๆ และเรียกตัวเองว่าหนอนหนังสือ ว่าไง ฉันชอบมาอ่านหนังสือเงียบๆที่เนี่ย แต่เธออยู่ได้นะ จู่ๆเขาก็ยิ้มกว้างให้ แล้วก็ชี้หนังสือให้ดู ว้าว แผลเป็นเธอเท่จังเลยอ่ะ พิเศษเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย คำพูดของเขาทำให้ฉันร่าเริงขึ้น ฉันคิดได้ว่าจะไม่สิ้นหวัง แม้ว่าฉันจะไม่โตไปสะสวยเหมือนแม่ มันก็ขัดความสุขไม่ได้หรอก ฉันกลับมามั่นใจขึ้น และไม่รู้สึกอายในแผลเป็นที่มี โอลิเวอร์กับฉันตัวติดกันตั้งแต่นั้นมา เหมือนคุกกี้โอริโอ เพื่อนฉันรู้จักฉันอย่างดี และฉันก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา ฉันเป็นทอมบอยค่ะ โมโตครอสและการปีนผาเป็นงานอดิเรกของฉัน แน่นอนว่าแม่ไม่รู้เรื่องความรักในกีฬาผาดโผนนี้ ฉันอยากให้โอลิเวอร์สนใจงานอดิเรกของฉันด้วยแต่ไม่ไหวหรอก ฉันไม่กล้าพอ แต่ว่าเขาก็มาเชียร์ฉันตอนซ้อมทุกครั้งนะ ชีวิตดีทีเดียว แต่ทำไมไม่รู้ ยิ่งฉันโตขึ้น แม่ก็ยิ่งทำไม่ดีกับฉัน ท่านไม่ได้ทำโทษหรือว่าดุด่า แต่ท่านไม่สนใจฉันเลย กว่าฉันจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็นานมาก วันหนึ่งฉันถามท่านว่าอยากจะใช้เวลาด้วยกันไหม มีร้านสเต็กเพิ่งมาเปิดนะคะ ไปลองทุกเมนูที่นั่นกันเถอะค่ะ แต่แม่มองฉันอย่างเฉยชาแล้วก็หันหน้าหนี แม่ไม่ไปไหนกับลูกหรอกนะ ตอนนั้นฉันถึงรู้ว่าแม่อายในตัวฉัน ฉันกลัวคนจะเห็นว่าลูกสาวตัวเองน่าเกลียดขนาดไหน วันถัดมาฉันไปซ้อมมอโตครอสเหมือนเคย โอลิเวอร์นั่งที่อัฒจันทร์พร้อมกับจดจ่อหนังสือในมือ เมื่อเขาได้ยินฉันถอนใจเขาก็เงยหน้า เป็นอะไรไปจูดี้ ฉันว่าแม่ไม่รักฉันแล้ว เลิกคิดไร้สาระนะ แม่แท้ๆจะไม่รักลูกได้ยังไง ได้สิ ถ้าลูกเป็นสัตว์ประหลาดแบบนี้น่ะ ก็อวยพรฉันหน่อย ฉันชนหมัดกับโอลิเวอร์ สวมหมวกกันน็อกแล้วก็เข้าสนาม แต่ก่อนจะเดินไปถึงมอเตอร์ไซค์นักบิดอีกคนก็ขี่ผ่านฉัน แล้วโคลนก็เลอะฉันตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ขอโทษนะ ฉันเพิ่งเข้าสโมสรมา และยังต้องเรียนอีกเยอะ ฉันนายเจลนะ ฉันขอไถ่โทษโดยการเลี้ยงไอติมก็แล้วกัน พอเขาพูดจบ เขาก็ถอดหมวกกันน็อกและยิ้มกว้างให้ ว้าว ขอแว่นกันแดดหน่อย เขาหล่อแสบตามากเลย ก็คือนายชวนฉันเดทเหรอ ก็ใช่นะสิ ฉันยิ้มเศร้าๆให้ตัวเอง ฉันมั่นใจว่าที่นายเจลกล้าจีบฉันแบบนี้ก็เพราะว่ายังไม่เห็นหน้าฉันเท่านั้น เพราะงั้นฉันก็เลยถอดหมวกกันน็อกออก และโชว์แผลเป็นอย่างภูมิใจ เอาล่ะ เปลี่ยนใจหรือยังล่ะ ฉันคิดว่าเขาจะต้องพยายามเทฉันทิ้งแน่ แต่เขากลับยิ้มกว้าง ไม่เปลี่ยนหรอกนะ เปลี่ยนทำไมอ่ะ อืม ทำไมหนุ่มหล่อเบอร์นี้อยากจะอยู่กับฉันนะ มีอะไรแปลกๆ ฉันลังเลต่อไปว่าขอไปคิดก่อน แล้วก็คร่อมมอเตอร์ไซค์ หลังซ้อมเสร็จ ฉันก็ไปหาโอลิเวอร์แล้วก็ชี้นายเจล เห็นพ่อรูปหล่อนั้นไหม เขาชวนฉันไปเดท นายว่าฉันตกลงดีมะทำความรู้จักเขาก่อนเถอะ พอฉันกลับบ้านในวันนั้นแม่ก็มีแขกมาเยี่ยม พวกเขาเป็นคนรู้จักของแม่จากในอุตสาหกรรมหนัง จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาฉันแล้วก็หยิกแก้มฉันเหมือนกับเด็กๆ จูดี้ดูหนูสิลูก โตขึ้นเป็นกองเลย เจอกันรอบก่อนหนูยังตัวแค่นิดเดียวเองนะ หลังจากนั้นเธอก็เดินไปหาแม่ชี้ที่ฉัน แล้วพูดอะไรก็ไม่รู้ คงจะบอกว่าฉันน่าเกลียดแน่ๆ เพราะว่าแม่หน้าซีดเผือดด้วยความโกรธ ท่านไล่แขกทุกคนออกไปแล้วก็มองแรงใส่ฉัน กลับห้องตัวเองไปเลย แม่เป็นอย่างนี้ฉันไม่เถียงหรอก ระหว่างเดินขึ้นบันได ฉันก็ได้ยินอะไรแตกข้างหลัง แม่ปัดกระจกบานใหญ่ของเราล้ม ฉันเจ็บใจมาก รู้สึกเหมือนหัวใจฉันก็แหลกเป็นเสี่ยงๆตามไปด้วย ฉันใช้มือลูบแผลเป็น แม่จะรักฉันมากกว่านี้ไหมถ้าฉันไม่มีแผลเป็นน่ะ วันถัดมาฉันมัวแต่เหม่อในตอนที่เดินไปซ้อม นายเจลมาหาฉันทันทีแล้วก็ยิ้มเจิดจ้าใส่ โห ตอนนั้นฉันอดคิดไม่ได้เลยว่าฟันเขาขาวผ่องแบบนี้ น่าจะไปโฆษณายาสีฟันสักตัวนะ ง่ายแล้วเรื่องเดทแล้วว่ายังไงอะ เดี๋ยวฉันไปเช่าเรือแล้ว นี่ ฟังอยู่หรือเปล่า ไม่ ฉันไม่ได้ฟังเพราะว่าฉันมองโอลิเวอร์อยู่ เขาทำมือเหมือนโดนผีสิง และพยายามเรียกให้ฉันสนใจ ขอเวลาสักครู่นะนายเจล ฉันเดินไปหาเพื่อน แล้วถามว่าทำไมทำท่าเหมือนพยายามสู้กับฝูงผึ้งคลั่งแบบนั้นน่ะ ในฐานะเพื่อนนะ ฉันไปสืบสวนมาอย่างยากลำบาก รวบรวมหลักฐานแล้วก็เข้าประเด็นเลย หมอนั่นอยากจะเป็นเพื่อนกับหนุ่มๆสโมสรมอเตอร์ครอสของเรา และไปท้าว่าขอไม่นานเขาจะทำให้เออ แฟรงเกนสไตน์จูดี้หลงรักได้งั้นเหรอ ใช่ ขอโทษนะ นั่นทำให้ฉันเดือดมาก แต่อย่างน้อยฉันก็รู้แล้วว่าทำไมหนุ่มหล่อแบบนั้นมาชวนไปเดท ขอบใจนะโอลิเวอร์ ฉันจัดการเอง ฉันเดินไปหานายเจแล้วก็ยิ้มร้าย ได้ เดี๋ยวไปเดทกับนาย แต่ฉันเมาเรือง่าย ไปว่ายน้ำในแม่น้ำแทนเถอะ เออได้เลย เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปที่ทะเลสาบแสนสวยกัน ว้าว เฉียบมากเลยเนาะ อยากจะเจออะไรที่เฉียบกว่านี้ไหมล่ะ ฉันบอกให้นายเจลไปเช็คว่าน้ำอุ่นไหมก่อน แน่นอนเขาคว้าโอกาสนี้เพื่ออวดหุ่นสุดแจ่มของเขา ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ดำลงทะเลสาบ น้ำกำลังดีเลยนะ ลงมาสิ ฉันคิดอะไรดีกว่านั้นได้ ฉันรีบหยิบเสื้อผ้าของเขาแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ นี่เธอทำอะไรเนอะสั่งสอนนายไง อย่ามาแยมกับผู้หญิง บายนะ ฉันโบกมือร่าเริงให้แล้วก็หอบชุดเขาหนีไป ภายหลังโอลิเวอร์กับฉันก็นัดเจอกันที่คาเฟ่ และฉันก็บอกเพื่อนว่าเอาคืนนายเจลแล้ว <laughs> คิดว่าเขาจะกลับบ้านยังไงอะเอาใบไม้ปิดเหรอ คงอย่างนั้นละมั้ง <laughs> สวัสดีครับคุณ วันนี้อากาศดีนะครับ เด็กๆสมัยนี้แย่จริงๆ โอลิเวอร์กับฉันขำแทบตายจนเราเห็นนายเจล ตอนนั้นเขาหาเสื้อผ้าใหม่มาใส่ได้แล้ว เขาเดินมาหาแล้วก็มองแรงใส่ฉัน เรื่องบ้าอะไรกันเธอพูดเรื่องเดิมพันอะไรเนี่ย ใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วความจำเสื่อมเหรอ เพื่อนฉันรู้เรื่องแผนน่ารังเกียจของนายไง ฉันชี้ที่โอลิเวอร์อย่างใจเย็นแล้วนายเจลก็พุ่งเข้าไปจับเขา นายใส่ความฉันทำไมเนี่ย โอลิเวอร์เป็นคนขี้ขลาดและสารภาพในทันที ก็ได้ก็ได้ ฉันโกหก ไม่ ไม่มีเรื่องเดิมพันอะไรหรอก ฮะทำอย่างนั้นทำไมอะจูดี้อย่าโกรธนะ ฉันแค่กลัวว่าเธอจะใช้เวลากับฉันน้อยลง ถ้าเธอเริ่มมีแฟนขึ้นมาน่ะ นายคิดได้ยังไงว่าจะมีใครมาทำลายมิตรภาพของเราน่ะ จูดี้ ฉันขอโทษนะ ฉัน ไปให้พ้นเลย ฉันผิดหวังแล้วก็ไล่โอลิเวอร์ไปซะ และขอโทษนายเจล ฉันไม่น่าเชื่อเพื่อนโดยไม่มีหลักฐานเลยอะมันแค่น่าสงสัยที่นายชวนฉันเดทน่ะ ฉันกำลังจะเดินไปแต่นายเจลก็รั้งฉันไว้ รอก่อนสิ ทำไมเธอถึงเชื่อยากนักว่าฉันแอบชอบเธออยู่จริงๆ ฉันยิ้มเศร้าๆ ชี้ไปที่ภาพสะท้อนของเราที่หน้าต่างคาเฟ่ นายดูไร้ที่ตินะ แต่ฉันจะเป็นแฟรงเกนสไตน์ ไร้สาระนะเธอสวยมากนะ ต่อให้มีแผลเป็น เธอเป็นคนเดียวที่คิดมากโธ่ถ้าเป็นจริงก็ดีสิ แต่ว่าขอบคุณสำหรับคำชมนะ ฉันยังอยากจะพาเธอไปเดทอยู่นะ ได้เลย เอาสิ เราไปนั่งเรือกัน ฉันบอกนายเจลเรื่องตัวเอง เขาตั้งใจฟังมาก ฉันสนใจกีฬาผาดโผนขึ้นมาเพราะว่าคุณป้า แต่แม่ห้ามฉันคุยกับป้าแพตตี้ นายเชื่อไหม แม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันขี่มอเตอร์ครอสแล้วก็ปีนผา เราไม่เหมือนกันเลย ฉันว่าลึกๆแล้วแม่เธอต้องเป็นห่วงเธอแน่ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น รอดูเถอะ เขาเงียบไปครู่หนึ่งพร้อมกับมองภาพสะท้อนของตัวเองบนผิวน้ำ จากนั้นเขาก็เล่าเรื่องที่ฉันคาดไม่ถึง ตอนเด็กๆ ฉันหูยื่นมากเลยนะ เด็กคนอื่นๆล้อเลียนเรื่องนั้นน่ะ พ่อฉันเป็นแพทย์ศัลยกรรม ท่านก็เลยแก้ให้ แต่ว่าฉันก็เข้าใจสิ่งที่เธอเจอนะ ขอบคุณที่เล่าให้ฟังนะ พรุ่งนี้ขอเจอกันได้มะ ขอโทษนะฉันมีซ้อมปีนผาแต่ว่าวันนี้ขอบคุณนะสนุกมากเลยพอฉันกลับบ้านโอลิเวอร์ก็รอฉันหน้าบ้านขอนะเรามาคุยกันเถอะฉันรู้ว่าเธอยังโกรธอยู่แต่ฉันกลัวเสียเธอไป นายถูกอยู่ข้อหนึ่งฉันโกรธไปให้พ้นเลยฉันต้องการเวลาทำใจให้เย็นก็เลยปิดประตูปังใส่หน้าเขาเช้าวันถัดมาฉันไปซ้อมปีนผาระหว่างที่ขึ้นหน้าผาจู่ๆฉันก็รู้สึกว่าใครจ้องมองฉันฉันก้มลงไปก็เจอแม่ท่านมาทำอะไรเนี่ยฉันเสียสมาธิและการยึดเกาะโชคดีที่เชือกนิรภัยไม่ปล่อยฉันร่วงแม่มองฉันด้วยดวงตาว่างเปล่าและเดินไปโดยไม่พูดอะไร ฉันโดนปล่อยทิ้งไว้ต้องแต่งด้วยเชือกนิรภัยและพยายามคิดว่าเกิดอะไรขึ้นในที่สุดฉันก็กลับบ้านคิดว่ากลับไปแล้วแม่ต้องด่าฉันแบบบ้านแตกแน่นอนแม่ฉันมารู้เรื่องงานอดิเรกผาดโผนของฉันได้แบบแย่สุดๆเลยฉันเข้าห้องนั่งเล่นและบอกกับแม่ทันทีว่าไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงเลยมันปลอดภัยทุกอย่างเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้แต่ว่าแม่ก็ทำให้ฉันแปลกใจอีกครั้ง ท่านไม่คิดจะมองฉันด้วยซ้ำพร้อมกับพูดอย่างไร้อารมณ์ ลูกจะทำอะไรก็เชิญจูดี้แม่ไม่สนหรอก ในตอนนั้นฉันอยากจะให้แม่วีนบ้านแตกหรือว่าด่าฉันด้วยซ้ำน่ะ ความเฉยชาของท่านมันเจ็บยิ่งกว่าอีกภายหลังนายเจลก็โทรมาและฉันก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นโอลิเวอร์คงจะเป็นคนไปฟ้องแม่แน่เอาคืนที่เมินเขาเอิมจริงๆแล้วเป็นฉันเองขอโทษที่ไม่ได้มาคุยก่อนนะฉันแค่อยากจะพิสูจน์ว่าแม่แคร์เธอเน่ะ น่าแปลกนะที่ฉันไม่โกรธนายเจล ฉันแค่ยิ้มเศร้าๆแผนนายไม่ได้ผลนะแม่ไม่สะเทือนด้วยซ้ำตอนฉันร่วงจากผาจำลองแม่ไม่รักฉันเพราะว่าไอ้เจ้าแผลเป็นงี่เง่าเนี่ยตอนนั้นฉันก็คิดขึ้นได้ทางออกของปัญหาอยู่ตรงหน้าฉันนี่เองค่ะนายเจลพ่อนายเป็นแพทย์ศัลยกรรมช่วยฉันลบแผลเป็นให้หน่อยได้ไหม จูดี้เชื่อฉันเถอะเธอไม่ต้องทำหรอกเธอสวยอยู่แล้วนะ คำพูดของเขายิ่งทำให้ฉันโมโหนายก็พูดง่ายสินายแก้ปมด้อยได้แล้วอะเขาพยายามจะพูดอะไรอีกแต่ฉันก็วางสายแล้วก็โยนมือถือไปข้างๆในตอนนั้นมันเหมือนกับโลกทั้งใบขัดใจฉันฉันเมินนายเจลไปสองสามวันแต่ในที่สุดก็เย็นลงเขาไม่ได้ติดอะไรฉันฉันไม่ควรไปวินเขาแบบนั้น ฉันกำลังจะโทรหานายเจแต่ก็ต้องแปลกใจที่ฉันไม่ทันได้โทรเขาก็มาเคาะประตู ฉันยังคิดว่าเธอไม่ต้องศัลยกรรมหรอกนะแต่ถ้าเธอคิดว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์กับแม่ดีขึ้นฉันก็จะช่วยเอง นายเจลบอกว่าเขาโน้มน้าวพ่อให้ศัลยกรรมฉันฟรีๆ คำพูดบรรยายความสุขของฉันไม่ได้เลยชีวิตฉันต้องเปลี่ยนไปแน่ๆ ขอบคุณมากเลยนะนายไม่รู้หรอกว่ามันสำคัญต่อฉันแค่ไหนคุณหมอทำการทดสอบและฉันก็รอผ่าตัดแม่ไม่รู้เรื่องเลยฉันรอเซอร์ไพรส์ท่านด้วยหน้าใหม่ไม่ไหวแล้ววันผ่าตัดมาถึงแล้วฉันไม่บอกอะไรกับแม่แล้วไปที่คลินิกและเจอโอลิเวอร์ระหว่างทางจูดี้มีเวลามะไม่ใช่ตอนนี้ฉันรีบ ฉันวิ่งผ่านเขาไวมากจนเกือบชนเขาล้มเมื่อฉันมาถึงคลินิกฉันก็เกิดความลังเลฉันทำถูกหรือเปล่านะพยาบาลเดินเข้าห้องพักของฉันห้องผ่าตัดพร้อมแล้วนะคะ แต่แล้วประตูก็เปิดออกและ เดี๋ยวกลับมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ตอนนี้ แต่นแตนดูสิคะ แผลฉันหายสนิท ได้เวลาเซอร์ไพรส์แม่แล้ว ฉันก็เลยรีบกลับบ้าน ดูสิ หนูน่ารักแล้วนะ แม่จะรักหนูเหมือนเดิมใช่ไหมะแต่ฉันก็ต้องช็อกที่แม่มองแรงใส่แล้วก็แยกเขี้ยว ไม่ ลูกจะสวยเกินหน้าแม่ไม่ได้นะ ท่านหันหลังเดินไป ฉันได้ยินเสียงกระจกในห้องท่านแตกอีกครั้ง น้ำตาไหลอาบหน้าฉัน ไม่อยากจะเชื่อเลย ทุกอย่างที่ป้าแพตตี้เล่าเป็นความจริง เดี๋ยวนะ ฉันยังไม่ได้เล่าให้ฟังนี่ มาย้อนกันสักนิดนะ ฉันนอนอยู่ที่ห้องพักก็มีคนสามคนมาหาฉัน นายเจล โอลิเวอร์ กับป้าฉัน มาทำอะไรกันล่ะเนี่ย ช่วยเธอจากการตัดสินใจหุนหันไง โอลิเวอร์บอกว่าเห็นฉันรีบๆ ก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เขาไปหานายเจล ซึ่งเขาบอกว่าโน้มน้าวพ่อตัวเองให้ลบแผลเป็นให้ เธอไม่ต้องทำหรอก ฉันเห็นด้วยกับนายเจลนะ พวกเขาพยายามหาทางให้ฉันเปลี่ยนใจและนึกถึงป้าแพตตี้ โอลิเวอร์เจอป้าและเล่าทุกอย่างให้ฟัง หลานป้าฟังนะ ลบแผลเป็นน่ารักนั่นไป แม่ก็ไม่กลับมารักหนูหรอกนะจ๊ะ พูดเรื่องอะไรนะคะ แม่หนูรู้ว่าหนูสวย ไม่ว่าจะมีแผลไหม ป้าทำให้ฉันตาสว่างเห็นความจริง ปรากฏว่าหลังความสวยของแม่ฉันโรยรา ท่านก็ไม่ได้งานแสดงตัว แล้วก็อิจฉาฉัน จำปาร์ตี้ที่แม่จัดได้ไหม แขกคนนึงบอกเธอว่าหนูสวยมากและเป็นนักแสดงได้ แม่ฉันก็เลยฟิวส์ขาดนั่นเอง ไล่แขกออกไปแล้วก็ทำกระจกแตก ท่านเกลียดหน้าตัวเองที่แก่ลง แต่ว่าป้ารู้ได้ยังไงอะนักแสดงที่อยู่ที่นั่นเล่ามา เราเคยร่วมงานกัน ป้าอยู่ห่างจากหนูจนรู้เรื่องศัลยกรรมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย แม่บ้าขนาดนั้นเลยเหรอ หนูไม่จำเป็นต้องทำศัลยกรรมเพื่อพิสูจน์หรอกนะจ๊ะ มีทางอื่นเพื่อลบรอยอีกนะ เราไปที่สตูดิโอถ่ายหนัง และช่างแต่งหน้าคนหนึ่งก็เอาแผ่นซิลิโคนมาปิดแผลให้ จากนั้นก็ทาคอนซีลเลอร์ทับ และแผลเป็นก็หายไป เวทมนต์จอเงินชัดๆ ทีนี้ก็ไปหาแม่ได้แล้ว ดูท่าทีของเธอ แล้วค่อยเลือกว่าจะทำศัลยกรรมอีกไหม เรื่องเป็นยังไงต่อคุณคงจะรู้แล้ว คำพูดของป้าฉันเป็นจริงตามที่ว่า แม่อิจฉาฉัน ฉันเจ็บใจนะ แต่ก็ไม่อ่อนแอ ฉันปาดน้ำตาเดินไปที่ห้องแม่ แล้วดึงแผ่นซิลิโคนออกจากหน้า หนูรู้แล้วว่าแม่ไม่มีทางกลับมารักหนู แม่ก็แค่ผู้หญิงเห็นแก่ตัวที่กลัวการแก่ชรา จูดี้ลูกแม่ เดี๋ยวก่อน แต่ฉันไม่ฟังแล้วก็เดินมา แน่นอนว่าฉันยกเลิกการผ่าตัด ฉันชอบหน้าตัวเอง และไม่คิดจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร ฉันไม่ว้าวุ่นเรื่องความสัมพันธ์กับแม่แล้ว ฉันพยายามปรับตัว แต่ฉันก็ยังยกโทษให้ไม่ได้ ฉันอยากจะย้ายออกทันทีที่อายุสิบแปด ระหว่างนั้นฉันก็ติดต่อกับป้าแพตตี้อยู่ และท่านให้ฉันฝึกงานในสตูดิโอถ่ายหนัง ฉันได้คบกับหนุ่มที่ดีที่สุดแล้วด้วย คนที่คิดว่าฉันสวย เราชอบแข่งกันเอง และโอลิเวอร์ก็มาเชียร์เรา ฉันยกโทษให้เพราะยังไง โอลิเวอร์ก็เป็นเพื่อนที่ดี แม้ว่าเขาจะไม่มั่นใจสักหน่อย ฉันว่าได้กลิ่นความรักนะนายเจล อ้าวชอบแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันงั้นเหรอ ชอบสิ โดยเฉพาะภาคห้องแห่งความลับน่ะ มามะ ให้พวกเขาเป็นส่วนตัวหน่อยเถอะ นั่นแหละค่ะ บางทีฉันก็ใช้แผ่นซิลิโคนเพื่อปิดรอยแผลเป็น แต่ก็เพื่อแกล้งคนที่ยังไม่รู้จักกันเฉยๆนะ เหมือนที่แกล้งคุณไง คอมเมนต์มาหน่อย คุณพอใจกับรูปลักษณ์ตัวเองไหมคะ?